รถมือสองระดับผู้บริหารใช้งานวันนี้มี Camry กับ Accord มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ถูกสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถระดับผู้บริหารผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น เท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้รถสวยๆถูกใจไปใช้งานแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาห้ามพลาดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐยืนอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งกรุงเทพมีนบุรีนะคะ วันนี้ณัฐจะมาอัปเดตสต็อกรถระดับผู้บริหารให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะ มีให้เลือกทั้งตัว Camry แล้วก็ตัว Accord เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยลูกค้าขา รถของเราเนี่ยการันตีโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ และทางเพชรยนต์เนี่ยยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้อีกด้วยนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับรองว่ารถที่ซื้อไปเนี่ยคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะ ลูกค้า ใครสนใจอยากได้รถสวยๆหรูๆไว้ใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ มีสต็อกให้เลือกเกือบ ห้าสิบ คันเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหาณัฐโดยตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดได้มาได้เลยนะ ลูกค้ารับรองว่าได้รถสวยๆถูกใจไปใช้งานได้แบบยาวๆแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับคันแรกที่จะมานำเสนอนะ Camry เลยลูกค้า เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า Camry เนี่ยมีให้เลือกทั้งตัวน้ำมันแล้วก็ตัวไฮบริดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ทะเบียน เก้าสี่หนึ่งสี่ เนี่ยเป็นตัว Camry สองจุดห้า Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี ยี่สิบสอง นะคะ คันนี้มาอยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ราคาค่าตัว แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นภายในของรถกันหน่อยบอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยให้มาครบเลยนะคะ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะลูกค้า สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ให้ออปชั่นเนี่ยพวกระบบความปลอดภัยก็มาครบแล้วนะคันนี้นะคะ เป็นภายในสีดำนะคะ ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction นะคะ มี Cruise Control มาให้ด้วย จอ Android Air Auto ครบเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า Wireless Charge ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้า สภาพสวยๆเลย ป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าบาทเลยนะคะ วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้น ได้รถสวยๆระดับผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะคะ แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เบาะด้านหลังนะคะ นี่เลยนะ สวยๆ ตรงกลางเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองได้รถระดับผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังก็มีมาให้ครบเลย ระบบความปลอดภัยเนี่ยของ โตโยต้าบอกเลยว่าเขาให้มาค่อนข้างครบนะคะ ระบบเขาดีมากๆนะลูกค้า แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า Sport ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เนาะ ก็ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าๆ ก็จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปีใหม่ๆเขาจะไม่มีตัว สองจุดศูนย์ และเขาจะเป็นตัว สองจุดห้า Sport แทนนะคะ ลูกค้า มีให้เลือกเยอะเลยในสต็อกนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจก็ติดต่อหานัดตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าดูเป็นตัวไฮบริดลูกค้าคันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่แสนสองพันโลนะ คันนี้ warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่ป้ายทะเบียนนี้เลย สี่สองเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะลูกค้ามาพร้อมกับหลังคาซันรูฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชันก็ให้มาค่อนข้างครบเหมือนกันนะ มาชมภายในกันหน่อยนะคะ คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด อ่ะเพราะว่าให้ปี สิบเก้า นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน โล ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกค้า ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพัน รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ ภายในสวยๆหรูๆนะนี่ พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ จอ Android Air Auto นะคะ ลูกค้า มีที่วาง Wireless Charge ให้ คันนี้เป็นตัวท็อปเนี่ย เบาะด้านหน้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าเขามีพัดลมในตัวเบาะให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สามารถปรับอุณหภูมิพัดลมในเบาะได้เลยนะ บอกเลยว่าออปชันเนี่ยล้นๆเลยนะคะ หลังคาสลูปก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าผ่อนแค่ หมื่นหกพัน เท่านั้นเอง ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ระดับผู้บริหารใช้งานกันเลยนะคะ ลูกค้า ราคาร่วงมาจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ด้านหลังก็มีแอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขามาพร้อมกับแผง control ด้านหลังนะคะ ลูกค้าตรงจอด้านหลังเนี่ย ลูกค้าสามารถ control ในส่วนของตัวแอร์ก็ได้นะคะ อ่า วิทยุ control ได้ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยเขาปรับเอนได้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าออปชันเนี่ยมาครบเลยนะ ระดับพรีเมียมเลยลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะ คันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ เป็นตัว Camry สองจุดห้า Sport อ่าขออภัย Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันสิบเก้า warranty เรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยเขารับประกันในส่วนของแบตเตอรี่ถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะคะ รถเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากลูกค้า ทั้งตัว Camry แล้วก็ตัว Accord เลยนะคะ ถ้าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวไฮบริดอีกหนึ่งคันลูกค้า เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริด ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะ คันนี้นะ มีหลังคาซันรูฟมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ ลูกค้านี่ สภาพสวยๆทุกคันเลยนะ หรือว่า Accord ก็มีให้เลือกนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ Accord เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริด เช่นกันนะคะ ปี ส องพันสิบเก้า นะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Accord เขาก็ดีไซน์มาให้สวยเหมือนกันนะคะ ลูกค้าออปชั่นครบเหมือนกันแต่แค่ว่าเขาไม่มีหลังคาสลูปนะ คันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ จะไม่มีหลังคาซันรูฟนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ หมื่นห้าพัน นะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างทุกคันเลย รถมีให้เลือกเยอะมากเกือบ ห้าสิบ คันนะคะ ในสต็อกนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เป็น Camry อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ เป็นตัว สองจุดห้า Sport นะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวนะคะ ออปชันก็ให้มาครบเหมือนกันนะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ หรือว่าคันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี ผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะ ใครสนใจอยากได้สเปคแบบไหนก็ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดได้มาได้เลยนะคะ อีกหนึ่งคันคันนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า จี นะ อ่า คันนี้ Camry สองจุดห้า จี เป็นตัวน้ำมันนะคะ น้ำมันตัวท็อปเบนซินเลย ลูกค้ามีหลังคาซันรูฟมาเรียบร้อยแล้วนะ ปี สองพันสิบเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ คันนี้นะนี่ สวยๆ ทะเบียน แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ ท็อปสุดในรุ่นเบนซินเลย สองจุดห้า จี นะ คันนี้ปี สิบเก้า นะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะคะ เจ็ดสี่สี่เก้า คันนี้นะคะ เป็นตัว Camry เหมือนกันนะ คันนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีใบราคานะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆนะ มีสีหายากอีกหนึ่งคันลูกค้า เป็นสีน้ำตาลเนี่ยด้านหลังนะ สีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็สวยๆเลยนะ ใครที่อยากได้สีแบบสีพิเศษพิเศษเนาะ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ลูกค้า ทะเบียน ห้าสามสองห้า คันนี้นะเป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม อ่า ตัวท็อปเลยปี ยี่สิบเอ็ด เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน นะ มีหลังคาซันรูฟตัวท็อปเลยของไฮบริดนะคะ ลูกค้านี่ ได้เป็นสีน้ำตาล สีหายากด้วยลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ออปชั่นครบแน่นอนนะ หรือว่าหาแอค อ่า Accord นะ ที่เป็นตัวน้ำมันมีอยู่คันเดียวเท่านั้นนะ ทะเบียนสวยๆเลย เจ็ดหนึ่งเจ็ด คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นตัวน้ำมันนะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวเท่านั้นนะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น นะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด น่าจะเป็นเรทผ่อนที่ถูกที่สุดของ Accord นะคะ ที่มีในสต็อกตอนนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ Camry เนี่ยราคาถูกสุดของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะ ห้าแสน กว่าๆ เป็นตัวตัวโฉมเก่านะคะ ลูกค้า ตัว สองจุดห้า จี เนาะ ปีประมาณ สิบเจ็ด นะคะ มีอยู่ สอง คันนะ คันนี้ก็เป็นตัวไฮบริดอีกหนึ่งคันนะคะ Camry นะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้ ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ยังไม่ใช่ตัวท็อปเนาะ แต่ว่าคันนี้มีการปรับลดราคาลงจากหน้าป้ายให้นะ จาก แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า รถมีให้เลือกเยอะมาก เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุด หกเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้สูงสุดเนี่ย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์เนี่ยไปทำสัญญาถึงที่เลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพให้รับรองว่ารถที่ได้ไปเนี่ยคุณภาพเกรด เอ แน่นอน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ ตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าเพชรยนต์เนี่ยเปิดทำการมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วคัดรถสวยๆให้ลูกค้าทุกคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าแล้วก็ยอดขายของเราเนี่ยไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันอัพทุกเดือนลูกค้าบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยได้คุณภาพแน่นอนนะคะ ลูกค้าซื้อรถมือสองนะคะ ถ้าจะให้ดีต้องมาที่เพชรยนต์นะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะเอามาดูรถกันต่ออีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Accord เหมือนกันนะคะ ตัวไฮบริดนะคะนี่ทะเบียน เจ็ดหนึ่งสี่ เป็นตัว สองจุดศูนย์ อ่ะ สองจุดศูนย์ ไฮบริด ปี สองพันสิบเก้า แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ หกหมื่นสามพัน โลนะคะ ลูกค้า ไมล์ หกหมื่นสามพัน โล เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าระดับผู้บริหารใช้งานอยู่แล้วนะคะ Camry Accord นะ รถมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ มาดู Camry คันนี้ที่นัดบอกว่าราคาถูกสุด คันนี้น่าจะราคาถูกสุดในสต็อกนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะ คันนี้ สองจุดห้า จี นะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ เป็นโฉมหน้านี้อยู่นะ นี่นี่ใครหาโฉมนี้อยู่เริ่มหายากแล้วนะคะ ตอนนี้ในสต็อกมีอยู่ สอง คัน มีคันนี้สีดำนะ ลูกค้า สองจุดห้า จี ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเจ็ด ปีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะ แล้วก็อีกหนึ่งคันสีขาว เออไม่ใช่สีขาวสีสีบรอนซ์คันนี้ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี อุ้ยคันนี้ถูกกว่าอีก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้า สองจุดศูนย์ จี นะคะ ลูกค้าโฉมหน้านี้นะ ทะเบียน หนึ่งหนึ่งสาม คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆ หมื่นหนึ่งอะ ประมาณ หมื่นหนึ่ง นะคะ ลูกค้า ใครถูกใจนะ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดส่งรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้นะลูกค้า ฟรีดาวน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ